ครับ สวัสดีครับ ชื่อ VARIS นะครับ ปัจจุบันเป็นศิลปินอิสระภายใต้การดูแลของ Milk บี เค เค ครับ VARIS ก็จริงๆก็คือชื่อของผมเองก็คือชื่อชื่อจริงๆเลยชื่อว่า VARIS พอมันสะกดเป็นภาษาอังกฤษคนก็จะอ่านเป็น VARIS กันเยอะ แต่ก็จริงๆก็คือชื่อผมนี่แหละครับ จริงๆแบบเริ่มฟังวงแรกเลยคือแบบ Green Day ตอนอยู่มหนึ่งชอบ Green Day มากชอบ Billie Joe มากเป็นคนที่แบบทำให้เราอยากหยิบกีตาร์ขึ้นมาร้องเพลงเล่นกีตาร์พอโตขึ้นมาเรื่อยมันก็ taste การฟังเพลงก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็เริ่มฟังอะไรเยอะขึ้นเริ่มมาฟังแบบ John Mayer บ้างเริ่มมาฟังพวกวงร็อกฝั่งอังกฤษบ้าง Arctic Monkey Muse หลังๆก็มาฟังพวก อาร์ แอนด์ บี Neo Soul Tom Misch อะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็เป็นซิงเกิลล่าสุดของ ผมเองครับความหมายของมันก็คือเอ่อเกี่ยวกับว่าการที่เรามารั้งคนที่เรารักในวันที่มันสายเกินไปแล้วเอ่อเหมือนกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็เป็นตัวเลขที่เปรียบเทียบได้กับหลายๆอย่างในเพลงนี้มันเป็นเหมือนกับเวลาก็ได้แบบว่าเหลือเวลาแค่หนึ่งวินาทีหรือว่าเสี้ยว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวินาทีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แต่จริงๆอ่ะได้ไอเดียการแต่งเพลงนี้มาจาก การที่ตัวเองเป็นคนชอบชาร์จแบตโทรศัพท์ตอนเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำบ่อยๆจนวันหนึ่งโทรศัพท์ผมพัง มันก็ก็เลยเอาเอามาเขียนเป็นเพลงดูว่าเหมือนกับถ้าเรามาว่าถ้าเราทำเงี้ยกับคนที่เรารักไปเรื่อยๆสุดท้ายวันหนึ่งมันก็ พังแล้วมันก็สายเกินไปก็เลยก็มาเปรียบเทียบประมาณนั้นครับ ฉันไม่เคยได้บอกเธอ ว่าเธอมีความหมายเพียงใด ฉันไม่เคยได้ใส่ใจ จนเมื่อตอนที่มันสาย ไป ทั้งเวลาและความรัก ค่อยๆหมดลงไปทุกวัน ความรักที่เธอให้แก่กัน แต่ว่าฉันเพิ่งมาสนใจ ถ้าหากว่าในตอนนี้เธอยืนอยู่ข้างฉัน ฉันคงบอกรักเธอ และยิ้มให้เธอทุกวัน ให้เหมือนกับที่ผ่านมา ที่ฉันเห็นเธอมีค่าแค่ตอนเธอจะจากไป รู้ดีว่าทุกๆอย่างตอนนี้มันเริ่มพัง แต่ว่าใจดวงนี้ของฉันยังคงเหมือนเดิมรู้ดีว่าอะไรที่ขาดตอนนี้ฉันพร้อมเติม เพื่อว่าเธอคนนี้ของฉันจะไม่หายไป ให้ลมหายใจสุดท้ายของรักเรานั้นไม่ต้องหมดไป ถ้าหากว่าในตอนนี้เธอยืนอยู่ข้างฉัน ฉันคงบอกรักเธอ และยิ้มให้เธอทุกวัน ให้เหมือนกับที่ผ่านมา ที่ฉันเห็นเธอมีค่าแค่ตอนเธอจะจากไป รู้ดีว่าทุกๆอย่างตอนนี้มันเริ่มพัง แต่ว่าใจดวงนี้ของฉันยังคงเหมือนเดิมรู้ดีว่าอะไรที่ขาดตอนนี้ฉันพร้อมเติม เพื่อว่าเธอคนนี้ของฉันจะไม่หายไปให้ลมหายใจสุดท้ายของรักเรานั้นไม่ต้องหมดไป ให้ลมหายใจสุดท้าย ของรักเรานั้นไม่ต้องหมด ไป คือจริงๆชอบทำเพลงเป็นงานอดิเรกอยู่แล้วแต่แรกด้วยครับแบบสมัยมัธยมก็แบบโหลดพวกโปรแกรมนู่นนี้มาเล่นดูอัดนู่นอัดนี่เข้าไปหัดเขียนมิดี้อะไรเงี้ยแล้วพอเข้ามหาลัยก็มาเรียน ที่ดุริยางคศาสตร์ศิลปากรด้วยก็แล้วก็เรียนทำเพลงมันก็เริ่มรู้อะไรเยอะขึ้นแล้วก็เริ่มทำจริงจังขึ้น เป็นงานล่าสุดเลยครับช่วงก่อน โควิดจะ ระบาดเป็นงานคืองานคอนเสิร์ตของวงเกาหลีที่มาเล่นชื่อว่าเซอร์มีโอกาสได้ไปเล่นเปิดให้เขามาก็ ดีใจมากๆเพราะแบบไม่คิดว่าจะมีคนมาดูเพราะว่าเราก็แบบไปเล่นเปิดให้เขาอะไรเงี้ยยังคุยกับเพื่อนอยู่หลังเวทีเลยแบบเอออย่างมากก็แบบเดินออกไปสิบห้าคนแหละอะไรเงี้ยแล้วพวกผมก็เปิดประตูออกไปแล้วแบบว่าคนเต็มหอมันซิทคอมมากๆเลยอะแต่ก็แต่ก็ดีใจครับแล้วก็ประทับใจ มากไปก็เป็นเป็นเพลงที่อยู่ใน อี พี ที่เคยปล่อยไปแล้วเมื่อปีที่แล้วครับชื่อว่า Self Titled ก็มากไปเป็นเพลงเนื้อหาเกี่ยวกับการที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเหมือน abusive อะไรเงี้ยครับแล้วก็เริ่มที่จะทนไม่ไหวกับมันแล้วส่วนพวกการทำงานตอนนั้นก็ทำทำคนเดียวครับก็คือปกติก็ทำเพลงเอง อะไรเงี้ยเริ่มทุกขั้นตอนเองใช้เวลาทำประมาณสี่เดือนแล้วก็ปล่อยออกมาแล้วก็ค่อยมี เอ็ม วี ตามมาทีหลังทำไปชวนพี่สาวทำ เอ็ม วี เธอเองนั้นก็รู้ที่ทำอยู่ควรจะพอแต่เธอก็ยังคงรอแกล้งกันอย่างนี้บอกให้เธอได้รู้แต่เธอก็ยังไม่พอฉันก็คงต้องรอต่อไปทุกที ถ้าฉันจะขอ ได้ไหม ให้รู้ว่าฉันเองนั้นก็มีจิตใจ และเธอจะพอได้ไหม ที่เธอทำกับฉันอยู่ทุกครั้งมันจะมากไป ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไร เธอน่ะชอบใช่ไหมได้ทำอย่างนี้โปรดอย่าทำอย่างนั้นโปรดอย่าเพิ่งตอกย้ำโปรดอย่าทำให้ฉันเจ็บช้ำไปมากกว่านี้ ถ้าฉันจะขอ ได้ไหม ให้รู้ว่าฉันเองนั้นก็มีจิตใจ และเธอจะพอได้ไหม ที่เธอทำกับฉันอยู่ทุกครั้งเริ่มจะยากเกินจะทนไว้มันมากไปมากไปฉันจะทนไม่ไหวถ้าเธอนั้นรักกันนึกถึงฉันได้ไหมมากไปมากไปเธอจะพอได้ไหมถ้าฉันจะทิ้งไปแล้วเธอจะเสียใจ ที่ทำกับฉันหยุดไว้เพียงเท่านั้นถ้าเธอไม่ได้รักกันทำอย่างนั้นไปทำไมเธอทำกับฉันหยุดไว้เพียงเท่านั้นถ้าเธอไม่ได้รักกันทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรเธอทำกับฉันหยุดไว้เพียงเท่านั้นถ้าเธอไม่ได้รักกันทำอย่างนั้นแล้วได้อะไรเธอทำกับฉันหยุดไว้เพียงเท่านั้นถ้าเธอไม่ได้รักกันจะปล่อยฉันไปได้ไหม มันมากไปมากไปฉันจะทนไม่ไหวถ้าเธอนั้นรักกันนึกถึงฉันได้ไหมมากไปมากไปเธอจะพอได้ไหมถ้าฉันจะทิ้งไปถ้าฉันจะทิ้งไปมากไปมากไปฉันจะทนไม่ไหวถ้าเธอนั้นรักกันนึกถึงฉันได้ไหมมากไป มากไปเธอจะพอได้ไหม ถ้าฉันจะทิ้งไป แล้วเธอจะเสียใจ เพลงที่ฟังอยู่ในช่วงนี้ ล่าสุดผมชอบอัลบั้มใหม่ของ Dua Lipa มาก ๆ เลยครับอัลบั้มเอ่อ Future Nostalgia จริงๆ ชอบทั้งอัลบั้มเลย แต่ว่าชอบชอบเพลง Break My Heart กับเอ่อ Don't Start Now ก็คือแบบซิงเกิลสองอันของเขาที่สุด เพราะว่า production เขาโหดมาก แล้วก็มันมีความมันมีซ่อนอะไร เยอะมากเหมือนกัน แล้วก็ทำฟังแล้วก็ได้แบบว่าเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเอามาปรับใช้ในอนาคตได้ คอนเสิร์ตที่ประทับใจที่สุดจริงๆ เมื่อปีที่ผ่านมาชอบมาก ๆ เพราะได้มีโอกาสไปดู The ไนน์ทีน เซเวนตี้ไฟว์ เล่นสดทำให้ผมรู้ว่าเป็นวงที่เล่นแบบเขาใส่เต็มมาก ๆ กับโชว์สดเขาเขาเล่นกันดีมากๆแล้วพวกเรื่อง production ของไฟของ แบบว่า sound ทุกอย่างแบบมันลงตัวแล้วดีสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับทุกๆคนมากๆ วันนี้เอาเพลงรอให้เธอบอกของพี่ๆ One and Off มา cover ครับ เพราะว่าส่วนตัวชอบมากๆ แล้วก็วันนี้ตั้งใจว่าจะมาเป็นเซตอะคูสติกกันอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าเพลงนี้เหมาะดีก็เลย เอามาครับ เรื่องราวมากมาย ที่ไม่เคยเข้าใจรอให้เธอบอก คืนวันล่วงเลยผ่าน แต่ทั้งหัวใจฉันยังคงรอ รอเธอ คนนี้ ที่ไม่เคยพูดเลย ว่าเราเคยรักกันเธอไม่เคยบอก โอ้เธอน่ะใจร้ายและฉันเองไม่มีความหมาย พอให้เธอบอก แต่ฉันคิดถึงเธอ ไม่เธอก็คงไม่ไหว และจะให้รอ ต่อไป อีกนานขนาดไหน สายตาคู่เดิมของเธอ ยังคอยฉุดและรั้งฉันไว้ แล้วจะให้เดิน ต่อไป ยังทำไม่ได้ จะฉุดและจะรั้งเธอแต่ฉันคงทำไม่ได้ แต่จะยอมให้เธอจากไปฉันก็ไม่ไหว ขอเธอขอเธอปลดปล่อยฉันไป ให้เป็นแบบนี้คงไม่ไหว โอ้เธอ ใจร้ายโอ้เธอน่ะใจร้ายและฉันเองไม่มีความหมาย พอให้เธอบอก แต่ ฉันคิดถึงเธอ ไม่เธอก็คงไม่ไหว และจะให้รอต่อไป อีกนานขนาดไหน สายตาคู่เดิมของเธอ ยังคอยฉุดและรั้งฉันไว้ แล้วจะให้เดิน ต่อไป แล้วจะให้เดิน ต่อ ไป ก็ผลงานต่อไปก็เดี๋ยว ภายในปีนี้ก็จะมีซิงเกิลปล่อยออกมาเรื่อยๆครับ แต่ว่า ตามที่วางแผนไว้ก็เดี๋ยวปลายปีจะมีอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรก ซึ่งก็เป็นเพลงใหม่หมดเลยไม่ไม่รวมกับ อี พี ที่เคยปล่อยไปเมื่อปีที่แล้ว ถ้าไงก็เราติดตามกันได้ครับ Milk ก็คือเป็น Artist Service Platform แรกในประเทศไทยก็เหมือน Milk จะไม่ Milk เป็น หน่วยงานที่ไม่ได้วางตัวว่าเป็นค่ายเพลงแต่ว่าก็แต่จะเป็นเหมือนกับผู้ดูแลศิลปินในหลายๆด้าน ซึ่งการที่ผมเข้ามาอยู่มันก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์กับสิ่งที่ตัวผมต้องการด้วยเพราะว่า Milk ก็เข้ามาช่วยหลายอย่างเหมือนกันที่มันจะเหนื่อยเกินไปถ้าแบบเราทำทุกอย่างเอง Milk ก็เป็นโมเดลที่ใหม่มากๆสำหรับ ประเทศไทย ครับก็ผลงานนะครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลล่าสุดออกมานะครับชื่อเพลงว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เข้าไปฟังกันได้ในทุกๆสตรีมมิ่งแล้วก็ เอ็ม วี ใน YouTube นะครับปลายปีนี้จะมีอัลบั้มครับผมก็ถ้าไงก็ฝากติดตามกันด้วยสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารทุกอย่างได้ในเพจ Facebook นะครับ VARIS ครับ V A R I S หรือว่าติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Milk บี เค เค ครับผม